สวัสดีครับมาพบกับเต้ช่อง PT B สามเหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้ก็มาอยู่กับ Noob Tower เหมือนเดิมนะครับน้องๆก็วันนี้มาเล่นแบบปานกลางนะครับแบบยะง่ายปานกลางเออมันง่ายหรือปานกลางไม่รู้นะก็คือตอนนี้เต้ปาต้องเก็บเงินซื้ออีตัวธนูก่อนเนี่ยครับเห็นไหมอีตัวธนูนี้นะเห็นไหม อ่ะก็คือตอนแรกเลยอ่ะถามว่าไอ้สี่ตัวแรกของเราอ่ะเล่นผ่านไหมถือว่าผ่านน้องๆแต่ว่าต้องใช้เกิดใหม่ครั้งหนึ่งครับซึ่งเราสร้างตัวไม่ทันนะครับน้องๆแต่ถ้า ได้อีตัวนี้มานะก็คือ damage เขาน่าจะเป็นทรงเหมือนอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวทรงเหมือนทัน เหมือนอีตัว sniper อ่ะครับประมาณนี้นะ แต่ว่า damage เขาอ่าแรงสุดคือหกสิบห้านะครับจะเป็นตัวนักธนูนะแล้วก็ คือเรื่องของเรื่องอ่ะมันถ้าอัพสุดแล้วมันยิงได้ทั้งหมดสี่ตัวละครหรือสี่ดอกแต่ไม่มั่นใจนะเพราะว่ามันเขียนว่ามันเป็นเหมือนรูปไม้อ่ะแล้วมันก็ขึ้นว่าสี่ครับมันยิงกระจายสี่ตัวหรือเปล่าหรือว่ายิงทีเดียวสี่ดอกถ้ายิงทีเดียวสี่ดอกก็คือ อ่าเท่าไหร่นะหกห้าหกห้าร้อยสามห้าร้อยสามห้าบวกร้อยสามห้าก็สองร้อยเจ็ดสิบนะ ก็ถือว่าโอเคเลยครับถ้าอยู่หลายๆตัวนะคือเริ่มแรกเลยได้บอกเลยว่าน้องๆต้องอนาถก่อน <laughs> ไอ้มันให้มาแค่นิดเดียวนะครับเงินนะคือเราก็ต้องดูเห็นไหม ดูดิสามร้อยยังตั้งไม่ได้เลยก็ต้องรีบกดข้ามก่อนนะครับเวฟกดข้ามก่อน เดี๋ยวเต้จะแบบจะเล่นแบบไม่ให้เสียเลือดเลยนะอืมเป็นไง พูดพูดเหมือนโหดเลยป่ะก็เดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่ามันจะหลุดไม่หลุดนะอันนี้ต้องปล่อยให้มันวิ่งไปก่อนนะครับน้องๆเลือดเลือดสองร้อยนะ เอช พี เราสองร้อยนะ อ่าเอาละข้ามมาแล้วพระเอกเต้มาแล้วเว้ย ก็ต้องมาเอาหน่วยทหารหกร้อยไว้เก็บก่อนนะครับแรกๆนะ อืมตัวเดียวไม่น่าพอเพราะว่าพอเต้ข้ามมาแล้วมันวิ่งวิ่งหลุดมาเยอะเนาะเดี๋ยวได้อีกสักตัวมายืนคู่ตรงนี้ช่วยมันหน่อยแล้วกันนะ โอ้ยขาดอีกหน่อยนึงนะ อีกอีกยี่สิบ ประมาณนี้ อ่าโอเค เอามาช่วยมันก่อนตรงนี้อ่าโอเคโป่งแล้วแต่ว่าไม่หลุดละสบายใจละ เดี๋ยวเรามาสร้างตรงนู้นเลยครับ ตรงนี้นี่ ข้ามก่อนป้าบโอ้โหได้ห้าร้อยนะ ออกแรงกันหน่อย เอาเร็วๆ อ่าสบายละ สบายแล้วครับน้องๆนี่ แล้วก็อัปเกรดตัวละครนะครับตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวเต้อาจจะลองซื้อไอ้ตัวนักธนูใหม่เลยนะเพราะว่ามันมันจะเป็นเหมือน sniper อ่ะคือมันยิงทีละตัวทีละตัวแต่เต้รู้สึกว่าไอ้ตอนนี้คือมันไม่ได้ออกเยอะนะ ถ้ามันออกเยอะน่าจะน่าจะเละครับ เดี๋ยวจะซื้อตัวไอ้พันโหแล้วแพงด้วยนะพันพันกว่านะพันห้าสิบเลยนะครับ ก็เราต้องข้ามมาก่อนมาแล้ว เดี๋ยวก่อนจะขออัพไอ้นี่ให้มันเป็นเวลเก้าก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อมีไอ้ตัวแมนจูที่มันหายตัว เห็นปะไอ้ตัวที่มันหายตัวมันยิงไม่ได้ไง ต้องเอาให้ให้ได้เก้าร้อยก่อนตัวหนึ่ง ไอ้ตัวทหารเนี่ย ปัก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  โอ้โห ดูเหมือนจะแบบยิงช้าเนาะตัวทหารเนาะมาละ อ่า ตัวธนูยืนข้างเลยครับ อัพขั้นแรกก็เก้าร้อยห้าสิบเลยนะ เท่ากับแพงกว่าทหารเต้นะ ถ้าบวกอีกสามร้อยนี่ได้ทหารสองตัวเลยนะครับ แต่เราก็ต้องดูผลระยะยาวนะว่าเขาโอเคไหม เราข้ามก่อน นี่ไง อัพ อัพ อ่า เห็นปะ ถ้าอัพอีกขั้นหนึ่งอ่ะ มันจะมีเห็นปะตรงคำว่าลูกศร ที่มันเป็นลูกศรมันจะมี damage เป็นสามห้าใช่ไหมแล้ว เป็นไอ้นั่นเป็นสอง ก็คือยิงสองตัวหรือเปล่าแต่ไม่มั่นใจนะ เออ ยิงสองตัว หรือยิงทีเดียวสองนัดก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ขอให้มันเป็นยิงสองตัวแล้วกันเนาะ แต่ถ้ามันยิงทีเดียวสองนัดแต่ว่ามันโอเคเลยนะ มันก็จะ damage มันก็เหมือนยิงรัวๆนะ ปึกๆอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้ามันเป็นบอสเราจะคุ้มไง ถ้ามันยิงแบบรัวๆออกมา ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้ามันยิง อ่า แบบกระจายก็ถือว่าโอเคครับ ก็เนี่ยเวลาวิ่งมาเยอะๆแบบนี้นะ ก็ ก็ถือว่าโอเคนะ เต้ก็สร้างก่อน สร้างเพิ่มก่อน มีเงินแล้วจ้ะ ให้มันช่วยกันนะจ๊ะ ออกมาเยอะอยู่นะน้องๆ เอ้ย แต่ แต่ก็เก็บได้อยู่นะครับ เห็นปะ ถ้างั้นเดี๋ยวเอางี้เลยเต้สร้างตัวธนูอย่างเดียวเลย คือตอนนี้ธนูอ่ะมันเป็นเหมือนตำนานแล้วเว้ยน้องๆ คือมันจะอัพได้ถึงสีแดงเลยนะ แต่ถ้าไอ้ขั้นกากเราทีแรกอ่ะ ก็จะอัพได้แค่สีทองถูกไหมครับ เต้ขอเอาทหารมาช่วยมันหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าทหารมันยังเป็นแบบ รัวๆหน่อย ยิงแบบไอ้ตัวกากๆได้อยู่ ถ้าไอ้ตัวนี้มันจะเหนื่อยเกินไป <laughs> ถ้ามันยิงดอกสองดอกประมาณนี้ เอาทหารไว้ยิงตัวกากๆก่อน เอาอัพอะไรดีละทีเนี้ย ตังสองพันละ เอานักธนูก่อนแล้วกันเนาะ เผื่อมันจะดี อืม อ่ะ ห้าสิบ โอเคได้ละ อัพได้ละ เดี๋ยวข้าม ข้ามขั้นก่อน ก็คือ สี่พันเจ็ดร้อย เห็นไหม โอ้ย สี่พันเจ็ดร้อย ยิงสี่นะน้อง คือไอ้สี่นะ มันคือสี่ดอก หรือว่าสี่ตัวไม่รู้นะ แต่ขอให้มันเป็นสี่ดอกอะ เต้ชอบมากเลย เพราะว่าเอาจริงๆหลักๆอะ เราแพ้เพราะบอสครับ เราไม่ได้แพ้เพราะไอ้ตัววิ่งวิ่งแบบนี้หรอก นี่อีแมนจูนี่เห็นปะ นี่ อีแมนจูนี่ต้องอัพทหารขั้นสามนะครับ ถึงจะฆ่ามันได้นะ ถ้างั้นตายครับ มันมองไม่เห็น มันเป็นเหมือน วินวอล์กอะติดหายตัวต้องใช้คำว่าหายตัวมันคือนินจาน้องๆอืม ประมาณนี้ เดี๋ยวจะสร้างสร้างรัวๆตรงนี้เลยดีกว่านักธนูเนาะ เพราะว่าที่ได้อ่านนะเขาบอกว่ามันเป็นตัวเจาะเกาะไว้ครับน้องๆอืมก็ไม่รู้ว่ามันจะเจาะขนาดไหนนะแต่ถ้ามันเจาะดีนะก็ ก็โอเคอะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปจัดการบอสอะหลักๆคืออย่างที่เต้บอกไอ้ตัวเนี้ยไม่เท่าไหร่ครับเบบี้ครับเราสร้างได้เรื่อยๆครับแต่ไอ้บอสนี่ดิ โอ้อนาถเลยบอกให้นะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะยึดอาณาเขตฝั่งนี้ให้หมดเลยนะครับซึ่งจะเอาเป็นนักธนูอะไรประมาณนี้นะ เพราะนักธนู damage สูงสุดเขาอ่ะก็ สี่พัน เท่าไหร่ อ่า สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนาะแต่ว่า damage แรงสุดก็คือหกสิบห้านะครับ อ่าเป็นไงโอ้ยรู้สึกสบายขึ้นปะรู้สึกมันหายหายวับไปไวขึ้นไหม หรือไงหรือเต้รู้สึกเป็นอ๋อไอ้นักธนูตัวแดงเต้ฝั่งซ้ายน้องๆเห็นปะคือมันยิงไกลไงแรงมันยิงไกลแล้วมันก็ช่วยยิงได้นะเอาโอเคเดี๋ยวว่างี้เต้อัพลูกนักธนูไว้เยอะๆก่อนเลยเพราะว่าดูแล้วไม่น่าไม่น่าหลุดละมั้งเนอะใช่ไหม ถ้าทรงนี้ไม่น่าหลุดละมีตัวแดงเดี๋ยวเอาตัวแดงให้มันแดงเถือกๆตรงนี้ <laughs> ให้หมดเลย อันนี้ ป้าบป้าบ สองพันสามนี่ไง ตอนนี้ก็สีทองสองตัวแล้วสีแดงหนึ่ง เดี๋ยวเต้จะสร้างอยู่ข้างบนนี้ด้วยดีกว่าเนาะ สร้างอยู่บนแท่นน่าจะได้เดี๋ยวก่อนเอา สี่พันเจ็ดร้อย ก่อนจะได้ สี่พันเจ็ดร้อย อีกตัวละ เดี๋ยวเอา สี่พันเจ็ดร้อย อีกตัวก่อนเพื่อความสบายใจ แต่ดูมันเหมือนมันยิงช้าไหมน้องๆหรือว่ายังไงน้องๆคิดว่าไง สี่พันเจ็ดร้อย แล้วโอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเต้เอาตัวข้างบนสร้างข้างบนให้มันช่วยกันก่อนดีกว่า เงิน สี่พันเจ็ดร้อย น่าจะแป๊บเดียวอันนี้โอ้โหเห็นปะ นี่ขนาดมินิบอสว่ะน้องมันยังจะหลุดเลยเว้ยเอาไงดี เอาไม่รู้ว่าไหนๆมาถึงขั้นนี้แล้วก็วัดใจนักธนูละกันเต้นะเอาจริง ลองวัดใจเขาดูละกันตัวละ สองพัน ซื้อมานะครับเพราะว่า คือมันด่านปานกลางแล้วมันต้องพัฒนาตัวแล้วไงคือเราต้องซื้อแบบไอ้พวกนี้มาแล้วอ่ะ อ่ามาเว้ยแดงสามแล้วนะ แดงสามแล้วจ้า น่าจะสบายขึ้นแล้ว ตอนนี้ขึ้นยี่สิบสี่แล้วนะครับแป๊บเดียวเองนะน้องๆเห็นปะเพลินๆเล่นเพลินๆนะครับแต่ถ้าส่วนตัวเต้แล้วนะอ่าอันนี้ความคิดเต้นะ เต้คิดว่า ถ้า คือไอ้ด่านแรกมันมีเท่าไหร่สิบห้าแบบง่ายอ่ะสี่ร้อยได้เงินสี่ร้อยที่มันมีอยู่สิบห้า wave ใช่ไหม อันนี้มันเป็นปานกลางมันมีสามสิบ wave ใช่ไหมเท่ากับอันนั้นสองทะสองทีถ้างั้นอ่ะเราไปเล่นไอ้แบบง่ายอ่ะสองครั้ง เต้ว่าไวกว่านี้แต่ถ้าเล่นเหมือนปลดล็อกอ่ะน่าจะก็คือคือก็ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะดูความยากความอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าทรงนี้แล้ววิเต้แนะนำเล่นง่ายดีกว่าครับสองรอบ เพราะไงมันกด เล่นต่อได้เลยอ่ะ จริงๆนะก็คือแปดร้อยเหมือนกันอันนั้นอ่ะก็คือสามสิบเวฟเท่ากันแต่เต้รู้สึกอันนั้นง่ายกว่าครับ แล้วไปได้ไวกว่าด้วยนะ แม่ยังจะหลุดมาอีกหน่อยนะเนี่ย อ่ะอัพอัพไปเลย อัพทองไปเลยจบ ยังไงวะเนี่ยดูทรงแล้วจะรอดไหมตัวหน้าตัวแดงห้า ห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวแล้วอะ เอาไม่เป็นไรวัดใจเอาดูน้องๆเดี๋ยวได้สร้างเพิ่มละสร้างอีตัวนี้เพิ่ม เอาไอ้นี่ไว้ยิงตัวกากาก่อนทหารเดี๋ยวเต้สร้างตัวนักธนูเพิ่มเยอะๆเลย คือวัดใจกันไปเลยอะ นี่ถ้าเอาจริงๆแล้วปกตินะเต้เนี่ยเต็มแมปแล้วอะสร้างอะ <laughs> เพราะว่ามันเราใช้ทหารเนาะทหารมันสูงสุดแค่พันห้าเองเนาะอันนี้ก็สี่พันเจ็ด โอ้แล้วเพิ่มมาอีกสองขั้นนะน้องๆ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าจะจะหมู่หรือจ่าครับจะรอดหรือไม่รอดนะ โอ้แต่ขนาดมินิบอสทำไมมันเดินผ่าน อย่างนี้ได้ไอตัวบอสใหญ่เราจะเป็นไงวะเนี่ยน้องๆมาแล้วครับอีตัวใหญ่มันมาแล้วเอาแล้วตอนนี้เราต้อง ปั๊มแล้วน้องรีบตั้ง ต้องรีบสร้างเลยนะ ปับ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 อืม ตอนนี้เลือดบอสลดไปพันเดียว <laughs> เดี๋ยวก่อน อะไรก่อนวะเนี่ย เลือดเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นห้า เลือดบอสลดไปเจ็ดหมื่น อะไรอ่ะลดไปสองพันเองอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อมันยังไม่ได้ยิงบอสน้องๆมันยิงลูกน้องบอสข้างหน้าก่อนอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรารีบสร้างก่อน ปรับ เอาเอาเลือดบอสลดแล้ว โอ้ทำเราตกอกตกใจครับน้องๆเอาล่ะที่ก็รีบสร้างนักธนูขึ้นมาตัน อ่าโอ้ยเลือดเลือดบอสลดไปหมื่นหนึ่งกับวิ่งมาทางนั้นเหรอ วิ่งมาจะจะกลางแล้วอะ เลือดยังไม่ถึงครึ่งเลยเอาเดี๋ยวก่อนจะดูดิจะรอดไหมเนี่ย โอ้เงินก็ไม่เด้งเลยช่วยกันยิงเร็วๆ โอ้ไม่สมกับตัวแดงเลยอะ แต่มันก็ยิงกันเรื่อยๆอยู่นะ ตอนนี้ก็ห้าหมื่น เหลือห้าหมื่นนะครับน้องๆ เท่ากับลดไปสองหมื่นห้าเองอะ รอดไหมเนี่ย เอาเว้ย ช่วยกัน ช่วยกัน โอ้เงินอัพไม่ได้แล้วด้วย ก็คือต้องวัดใจไอ้พวกนั้นยิงกันก่อน เอายิงกันตุ๊บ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  สี่หมื่น โอ้โห แล้วถ้าหลุดช่วงนั้นมาทำไงเนี่ยน้องๆ ถ้าหลุดช่วงนั้นมาก็คืองานงอกแล้วนะ คือต้องขายตรงนั้นทิ้ง ถ้าเอาจริงๆแล้วขายตรงนั้นทิ้งแล้วมาสร้างเหรอ เพราะเงินมันไม่เด้งเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาก็ไม่แน่นะ เสื้อสองหมื่นนะ สองหมื่น อ่ะ สองหมื่น สองหมื่นเลยอ่ะ ใช่เหรอเนี่ย จะรอดเหรอเนี่ย สองหมื่น หมื่นเก้า หมื่นแปด ช่วยกันยิงเร็ว เฮ้ย เหลือหมื่น หมื่นหน่อยๆ หมื่นอะ โอ้โห หมื่นหนึ่งเลยอะ ตังมันไม่เด้งแล้วไง เพราะมันยิงไม่ ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยเอาเงินก่อน หกพันครับน้อง โอ้ยมันจะตันอีก <laughs> โอ้โห หกพัน รอดไหมเนี่ย ห้าพัน เอาเอากดผิดอีกด้วย งั้นสร้างไอตัวกากๆไว้แล้วกัน ไอตัวนักธนูไม่ต้องอัพแล้วกันเนาะ น่าจะผ่านหรือเปล่า ได้สักไหร่สามตัว อ่ะ ตั้งไป ได้อีกตัว ได้อีกตัว อืม สองพัน เฮ้ย เอาเว้ย เอาเรื่องว่ะน้อง เอาสร้างเพิ่มช่วยกันหน่อยเร็ว เหลือหกร้อย เจ็ดร้อย เอาผ่าน ปะโถเอ้ย เดี๋ยวเต้บอกเลยไปเล่นง่ายดีกว่าสองรอบครับน้องๆ อันนี้แบบนานมากได้เงินแปดร้อยนะ แต่ อี เอ็กซ์ พี เขาได้เยอะไง ประมาณนี้ โอเคครับ คลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้ละกัน ก็โหยลำบากครับน้องๆบอกเลยนะ ไปเล่นง่ายสองรอบดีกว่าเชื่อเต้นะ แต่ถ้าเล่นแบบจะปลดล็อกขึ้นไปนะ ก็นี่ครับ นิดนึงนะนิดนึงนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็มาเล่นให้ดูแล้วนะ แมปปานกลางนะ แต่ไปดูยากนะว่าจะเป็นยังไงครับ อันนี้แค่ปานกลางยังดูยากเลยนะ ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ